นี่นะครับ ตอนนี้เป็นการถอดตู้แอร์ของ Nissan Sylphy นะครับ ส่วนตู้แอร์ออกมาแล้ว ดูข้างในครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถอดออกมา ตำแหน่งของตู้แอร์จะอยู่อย่างนี้นะครับพอเราถอดคอนโซล ออกปุ๊บเราก็จะขันน็อตเห็นไหมครับนี่ ตำแหน่งของยึดน็อตตรงนี้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้แล้วก็จะมีตรงนี้ที่ยึดเบอร์10ที่ว่าอยู่กับตรง ตู้แอร์นะครับ หรือว่าชุดตู้แอร์ที่ผมถอดออกไปเมื่อกี้สีดำ แล้วก็ตัวนี้นะครับ แล้วฝั่งทางนู้นจะมีน็อตอยู่3ตัวนะครับยึดเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ มาแล้วก็ข้างหน้านะดูข้างหน้าก่อนนะครับ นี่ครับ ข้างหน้าต้องถอดแผงจิ้งหรีดออกเพื่อจะถอดน็อตตัวนี้นะครับแผงจิ้งหรีดอยู่ตรงนี้ แล้วฝั่งด้านนี้ก็จะมีน็อตอยู่3ตัว นี่นะครับ น็อต3ตัวที่บอกครับ1 2 3นะครับ พวงมาลัยอะไรก็อยู่ในนี้เลยนะปลดแล้วก็ยกคานออกมา หาอะไรมารองไว้รองพวงมาลัยหรือเบาะนะครับ ตัวคานเหล็กเดี๋ยวมันจะบาดพวกหนังพวกอะไร ก็ยกออกมาไว้เราก็ยกชุดของตู้แอร์ออกไปได้เลย นะครับ แต่ต้องแกะออกรื้อออกอย่างนี้เลยนะครับนี่ ดูครับนี่ รื้อออกเป็นชิ้นเป็นชิ้นออกมาอย่างนี้เลยนะครับเก็บไว้ในรถดีๆนะครับ นี่ครับ พอได้ชุด ตู้แอร์ออกมาแล้ว ชุด blower อยู่นี้ เดี๋ยวเราก็จะมารื้อกันนะครับถอดตู้แอร์หรือคอยล์เย็นออกมาดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เอามาหมดแล้วครับ ผมจะมารีวิวให้ชมอีกครั้งครับ